มอเตอร์ไซค์อุบัติเหตุแต่อันนี้ทำให้เสียทรัพย์ฉันเอาเรื่อง อันนี้เอาเรื่องแน่นอน เจตนาชน
เอาให้หยิบผมไม่ได้ไงนะ ได้หยิบของผมไปไม่ได้
ไอ้จบมาประตูมาประตูมาประตู เฮ้ย
คุณไม่ต้องไปยุ่ง
ใบขับขี่มาใบขับขี่มา
มึงเนี่ยมึงคุยกับตำรวจเนี่ยไอ้
ตำรวจ
เอาใบขับขี่ผมมาใบขับขี่ผม
เหี้ย เนี่ยเหี้ยคุยตำรวจเนี่ยไอ้สัตว์
มันมาจับฉันได้ยังไงมันมาจับฉันได้ยังไง
ใบขับขี่
ไป
เหี้ยอะไร
ใบขับขี่
ไป
ใบขับขี่
มันทำไปฉันไปฉัน
ไม่เข้าใบขับขี่คือตำรวจผมไม่ปล่อยผมขวาง
นี่
ทำความเดือดร้อนชาวบ้านเขาเท่าไหร่
เขาทำให้ฉันเขาทำเสียทรัพย์เขาเจตนาเก็บไว้ที่คุณนะเก็บไว้ที่คุณนะเก็บไว้ที่คุณนะ
นิสัย เรียกประกันมาเลยนี่
นี่คุณตำรวจเก็บไว้ที่คุณนะห้ามช่วยเหลือกัน
จำหน้าไว้สัตว์ลงแม่งอินเทอร์เน็ตเลยไอ้เหี้ย
จำไว้เลย ไม่ลงใครรักไม่ลงอะไรก็ได้ ไปเลยแกอีกคนหนึ่งต่อหน้าตำรวจยังทำอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วไงอ่ะ
ต่อหน้าตำรวจยังทำอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วยังไงมีหลักฐานไหมล่ะ เป็นอัยการไม่ใช่เหรอแล้วไงไม่กูไม่ไปอ่ะมึงจอดกูก็จอดได้อ่ะ
ไปเลยไปเลยไป
บ้านอยู่ใกล้กันนะอย่าทำสันดานนะบ้านอยู่ใกล้กันนะ
ก็กูรอก็กูรอก็กูรอตำรวจมาอยู่นี่ไง
บ้านอยู่ใกล้กันนะอย่าทำสันดานนะอยู่ซอยเดียวกันนะ
เฮ้ยพี่ตรงนั้นน่ะเถิบเลยเดี๋ยวเขาเหยียบรถขึ้นมาพวกพี่จะซวยผมบอก
อยากไปเลย
บ้านอยู่
ให้เหยียบเลยครับเหยียบเลยมุมนู้นเหยียบเลยครับสองฝั่งเลยเหยียบเลยครับ
อะไรเนี่ย ฉันไม่ได้มามีเรื่องกับคุณนะฉันรอตำรวจอยู่แล้วคุณมาขับ
แล้วมาบังปาก
คนอื่นเขา
รถชนฉัน
ซอยบ้าน
เดือดร้อน
ได้ยังไง
ผมนะอย่าชี้นะ
คนอื่นเขาเดือดร้อนเปล่า
มาขับรถชนฉันได้ยังไง
อย่าชี้นะ
มาขับรถชนฉันได้ยังไง
แล้วมาขวางได้ไง
ขวางได้ยังไงก็รอตำรวจอยู่
การชนก็รอตำรวจเหมือนกันนี่ไงไปไหนไม่เล่า
ก็รอตำรวจอยู่นี่ไง
ก็รอตำรวจเหมือนกันนี่ไงเล่ามีบ้า
แล้วแกมาชนทำไมมาชนทำไม
แล้วมาขวางทำไม
คุณตำรวจเขามาชนรถฉัน
เว้ยพี่ ปล่อยแม่งบ้าพี่ปล่อยแม่งบ้าไป ปล่อยแม่งบ้าไป
ได้ยังไง
แม่งเหี้ยเอ้ย